โอละนอ ละบุญเอ้ยบุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไก่บุญกา บุญสลองศาลานี่บุญปั่นเขากี้ บุญขาดได้อีนางน้องจังสิเอาโห ละบุญบ่ขาดได้นี่ก็สร้างหัวมัน อีนางน้อง สิไปนอนคืนฝันให้เป็นโลกไข่สัน อยู่ใน มุง โอ้โห ละนอ พี่น้องใหม่ชาวไทย เอ่ย ฟังเด้อเจ้าคุณพ่อศรัทธามื้อนี้เพิ่นไปหามาซอยงานเจ้าภาพมื้อนี้ฉันขอกราบละหมู่เพิ่นทำบุญผู้ละเพิ่นมีสากุลสมตาสมนาสมกับความคนสาใจกว้างใจขวางละหมู่คนทั้งปวงมาฟังแน่นอังพากันลุกกันลังมากินมาทานฟังความเว้าเพิ่นละกะวานหมอลำมาฮอดเพิ่นละบ่เขียวบ่ขอดมาคำมาเว้นพอหมอลำมาเห็นถามข้าวถามข่าวสาวหมอลำก็ดีใจยาวยาวเจ้าภาพดีหลายบ่ละว่ายิ่งหรือชายก็ดีเบิดทั้งสิ้นเช่นของกินเพิ่นก็มีมาให้ปูป่าสินตอนว่าการรับตอนดีแท้สู้อันบ้านอื่นนั้นเคยได้ผ่านมาหลายพอละหมอลำมาถึงดาน้ำถึงปล่อยจากว่าใหญ่ละหรือหน่อยเสียงแซวปล่อยดาบ้านจังสันบ่ได้ผ่านนอการศึกษาโรงเรียนบ่ได้เข้าครูเจ้าบ่ได้สอนหมอลำมาฮอนฮอนเขาก็บ่ทันกินน้ำบ่ทันลงคอสองซ้อมาเอินบอกละหมอลำลำเทินลำลำเทินเฮ็ดอีหยังอยู่แม่เอามาลำถ้าแม่สิแพงไว้เฮ็ดอีหยังมีละตาให้ปังปัง ปังปังบ่สมว่าทำบุญ บ้านของเฮาดีหลายบ่เป็นแนวนั้นบ่แม่นฉันย่อย่องก็ดีจริงจังว่าไปบ้านนา บ้านนากะสิเว้าย่อย่องว่าดีเฮ็ดจังสิจังสมเพิ่นทำบุญบ้านหามางานรุ่นข้าบ่เอาปานนี้หมอลำขึ้นเวทีกะเรามีมาพร้อมของกินครบคู่มากและผู้บุรีพร้อมขันน้ำรับรอง จังแม่นเฮ็ดถูกต้องสมเพิ่นทำบุญ มีศาสตร์หมอนเอามาปูครบคันเบิดเกียง เสียงคนเว้าฟังกันบ่มีดา บ้านของเฮานี่มีการศึกษา ฝูงคนฟังกะเรียบร้อยคำเข้มบ่ว่าหยัง พวกหมอลำกะสิตั้งเอาอย่างเต็มเบงเซ็งกันไปในในไล่กันให้เบิดหายให้คนตาข้างลืมนอนนั่งเจ้าเด้ออย่าพอให้ลืมเขาและน้ำสถาเจ้าเพิ่นดีเฮ็ดอีหลีเฮ็ดอีหลีเด้ออย่าได้เฮ็ดหรือในสมเงินสมขายสาธาได้นาย่อย่องว่าดี ว่าดีก็ย่อย่องว่าดี